สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่พาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์รถยนต์หรือแม้แต่เรื่องราวทางทหารที่น่าสนใจ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถถังที่ถือว่าเป็นที่สุดของกองทัพไทยในตอนนี้ นั่นก็คือรถถัง VT4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT 3000 ซึ่งเป็นรถถังหลักแบบทันสมัยที่กองทัพบกไทยได้นำเข้ามาใช้งานจากประเทศจีน VT4 ถือเป็นรถถังหลักที่มีความทันสมัยมากที่สุดรุ่นหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยถูกพัฒนาโดยบริษัทโนรินโคของประเทศจีนตัวถังมีน้ำหนักประมาณ 52 ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1,300 แรงม้าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบกันกระสุนแบบ Modular Composite Armor ที่สามารถต้านการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอาวุธของ VT4 ประกอบไปด้วยปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบ smoothbore พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ทำให้สามารถยิงได้รวดเร็วและต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้องได้อีกด้วย เสริมด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลควบคุมระยะใกล้ขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งบนป้อมปืนด้านบนทำให้สามารถต่อสู้ได้ในทุกสภาพแวดล้อม สิ่งที่ทำให้ VT4 เป็นที่ชื่นชมมากคือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ทันสมัย พร้อมกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบในเวลากลางคืน ระบบป้องกันอัตโนมัติเช่นระบบป้องกันระเบิดแรงดันระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติและระบบแจ้งเตือนการถูกเล็งยิงที่ทันสมัย ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรบและความปลอดภัยของพลประจำรถในระดับสูงสุด ในแง่ขององค์การปฏิบัติการ VT4 สามารถทำงานได้อย่างยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นในสภาพพื้นที่ราบหรือภูเขารวมถึงสามารถลุยน้ำลึกได้ประมาณ 1.4 เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม และยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์การรบเพิ่มเติมตามภารกิจที่แตกต่างกัน เช่นระบบต้านอากาศยานหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สงคราม ในปัจจุบันกองทัพบกไทยได้จัดหารถถัง VT4 เข้าประจำการจำนวนมากกว่า 50 คัน และมีแนวโน้มที่จะขยายจำนวนเพิ่มเติมในอนาคต โดยราคาต่อคันของ VT4 อยู่ที่ประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 180 ล้านบาทไทยต่อคัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับความสามารถระดับนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังของตะวันตกที่มีราคาสูงกว่าอย่างน้อย 1.5 เท่า การเลือก VT4 เข้าประจำการของกองทัพไทยนั้นถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในยุคใหม่ โดยคำนึงถึงทั้งประสิทธิภาพราคาและการบำรุงรักษาที่สะดวกเมื่อเทียบกับรถถังจากประเทศอื่นๆ และนี่ก็คือเรื่องราวของ VT4 รถถังที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพไทยในตอนนี้ ใครที่สนใจเรื่องราวทางทหารรถถังหรือยานยนต์หนักอย่าลืมกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะพาทุกคนไปพบกับความมันแบบจัดเต็ม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ